ส้มเซยส้มเซย
ดีเนาะ
คนอีสานไปใส่กะจะมันขยันทำมาหากินตัว
โอ้ยขี้ข้านบ่ได้
มากรุงเทพกรุงไทยกะยังเอาไข่มดแดงมาขายน้ำ
มันบ่แม่นจังสั้นดอก
มันเป็นมาขายไข่มดแดงสิมาหยังสันเว้าเบิ่ง
เห็นอ้ายออกจากบ้าน ใจน้องห่วงขนึงคิด กิจพะวงหลงไหล ผู้สิไปอันทำงานมาสนอก
โอ้ย
โอ้ยกูเสียบังหก
เรื่อง
อย่าเว้าเถอะเอา มันบอกคอง บืนบกบืนบาก ห่างกันแต่ว่าเจ้าว่าจากจังหวัดยังมาบืนใส่กันนะเอิกเลินหมด
ห่างอยู่สิ
สิไปซาเทพพรบ่ได้เทพพรเขาเป็นนักแต่งนักเขียนนักก่อนเขาเดาไปจะได้ก็คือหมด
เขาก็ว่าของพนัน
ลงสัมผัสลงห้องเขาสัมผัส ควางใส่เจ้านั่น
ลงหันนี่
จิตประวงหลงไหลผู้ที่ไปอันทำงาน
โอ้ยเขาบ่ได้ตบมือซื่อๆหรอก
โอ้ยขอนำหลายๆเอาจะไปตบมือเด้อขันสิรุดมือแตก
มันตบมือแล้วมันจางปังอะไรผมบอกไหม
โอ้น่ะคนผู้จางปางไงขั้นว่าดูขั้นว่ามันคือจังบ่มาทำงานนำกันโลด
โอ้ย
ส่งเราก็ได้
ว่าสิมานำเพิ่นละมันงานกรุงเทพหายากโพด
สมัยสิหายากงานกรุงเทพขั้นเฮาบ่ตีอ่ะ
บ่ได้ตีผมอ่ะ
คนตีงานละมั้ง
ไปสมัครใส่เขาเจ้าเราทำหาแต่วุฒิวันนี้ไหม
เจ้าเรียนจบสั้นไหนสั่น
สองเครื่อง
โอ้ยเอาไงเขาถามหยังตอบให้มันชัดไอ้ชัดถอยชัดคำแหน่เขางง
ป.2หรือม.2
ป.2เครื่องยังวะ
เอ้าบ่จบฮอดป.4พุ่นติเลยนี่
บ่
เพชรจังไหนคือสิบ่จบ
แม่ผ้าใหญ่บ้านดู
โอ้ยก็พาลูกง่ายก็ง่ายรู้โว้จนเรียนหนังสือบ่จบฮอดป.4
บ้านละอาทิตย์แล้ว
โอ้
เจ็ดมือง่ายเที่ยนึง
คือง่ายโดดแท้เอา
ใหญ่น้ำฝน
เอาจังซี่ซะ
มาติดตั้นจังเตีย
ง่ายน้ำฝนจังได้สิท่านอีพอกเอ้ย
คึมอยู่พี่มันก็ไปตกกับหุ่น
ไปบ้านต้นหนามันส่งคึมๆหมดตุ๊ดบ้าน
ง่ายไปอีก
มันง่ายไปมันคึมๆไปเลยนะ
น้ำ น้ำไปเรื่อยเศร้าง่ายซะคอยจะบอกจังซี่เอาจังซี่ใส่หัวคิดซะ เฮาสมัครงานหมองได้เขาถามหาตั้งแต่วุฒิเฮาบ่มีวุฒิให้เปิดบริษัทน้อยๆย่อมๆ50 บาทเดี๋ยวก็เหลือกินแล้ว
โอ้ยบริษัทหยัง50 บาท
ยัง50 บาทนึง
ผลมีดรับจ้าง
ผลมีด
ลงทุนตั้งแต่ซื้อหินก้อนเดียวนั่น50 บาท เอาที่ละเทียที่ทั่วกรุงเทพนี่หินมาเหมือนพ่อเครื่องก้อนเอาเอ้ยคำใส่นอนหันเฮาบ่ต้องไปนอนโรงแรมดอกมันเสียเงิน
โอ้บอกง่ายพอโลกคำเสนอนหันว่าสันนอนมันก็นอนได้อยู่แต่ว่ายุ่งนั่นที่สิหามข้อหอยอีพอ ยุ่งในกรุงเทพยุ่งมหาวิทยาลัยอะไรอยู่ตัว
อยู่ใส่มันก็มียุ่งมัดถาว่าเจ้าย่านยุ่งแล้วเจ้าสิมีหมองอยู่เจ้า
บ่ยันจังไดเขาเจ้าประกาศเปล่งๆทั้งวิทยุทั้งทีวี
ไผประกาศข่อยคือบ่ได้ยินเอา
เอาไผประกาศ
เขาประกาศวางไหนเอาไผ
พวกกระทรวงสาธารณ
โอ้ยสาธารณสุขบ่แม่นนะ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 สุข
มันตัวบ่ลง
โอ้กระทรวงสาธารณสุขเขาจะประกาศว่าจังได
ยุงร้ายกว่าเสือ
สโลแกนเยี่ยม
ที่เหนือก็ยุ่งก็ยังมีเลย
เฮ้ยมันสิมีหยัง
นี่เด้ถงปุ๋ยที่เจ้าพ่ายมานี่เด้
เสียจังได
เขานอนในหันหูดซิบปิดดีๆเสร็จแล้วเซินมันโลดยุ่งนั่นให้มันมาโลด
แม่นขั้วมันนิ่งน้อง
โอ้ยเราบอกไงพ่อโลยนอนกับมันนอนได้อยู่ เกิดนอนเราหลับรถเก็บขยะไม่เห็นจะได้บัดเนี่ย
มันบ่สิเป็นหยัง
ตำรวจเทศกิจนี่แห่งคัก
คันเขาไม่เห็นเขาก็ว่ามันเศษขยะเขาก็จับโยนขึ้นรถแม่นบ่ล่ะดีตัวเฮาย้ายมองบ่ได้ย่างนั่น เขาไปดำลงพุ่นเขาก็เริ่มฝนตั้งแต่มองเขาดำมาพี่แล้วถอยขึ้นมาอีกเสียวปานไหนเงินนั่น
โอ้ โหอ่อนซ่อนสิได้ฝนพูดแล้วอีพอ
ยัง
ถือขั้นดำมันยังมีชีวิตดิพี่ ถือขั้นบ่ดำมีแต่ขอเหล็กเขียวหลายๆสักจึก
ยังเหลืออยู่ที่ส้มใส่บักขอดึงนั่น
มีแล้วเว้ยไม่หิวดังก็คือเฮ็ดจังได๋
ผงปุ๋ยขาดขั้วออก
เสียที่มาพีกหางมุยมันคือเจ้าของทราบฟาร์มกบแต่ว่าที่โอ้ยท่านจะไปต่อเอาอยู่บ้านซะ
เอาจังสิซะ ถ้าผมอยู่บ้านนี่ล่ะให้ผมมาทำงานในกรุงเทพผู้เดียว
ให้ข่อยมีหมูปากหมูเว้าในต่อ
เก็บเงินเนี่ยเป็นกอบเป็นกำตามคำมั่นสัญญาวันที่13 เมษายนสิกลับเมื่อพร้อมผ้าป่าไปนำมา
ให้ออกความเห็นแล้วครับบัดเนี่ย
โอ้
ให้ออกความเห็นจะน้อยได้ปะ
เอาเลยครับท่านรองประธานผู้อมซ่อง
เอาจ้อยเจ้าคือวางท่าน
เคยเห็นแล้ว
ใครวะ
ไปเอา
หมูส่งซ่องไป100เก็บมา50ซ่อง
ว้า
มันสี่วันที่ซ่องได้ลอยมันหักไปครึ่งนึงเลย
อันนั้นเห็ดคารถ
จะไปหาบอกแล้วมัน
มันเป็นบาปเป็นกรรมอย่าไปหาคิดกินแนวนั้นเสียซื้อคนอีสานพิมพ์ซ่องบักหลายหนึ่งเอามาแทนที่ที่ไปบำรุงศาสนาไปบำรุงกระเพาะเจ้าของ
ขายหน้าขายตาเขาดิ เศร้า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 
เราเลิกแล้ว
ข่อยบ่เฮ็ดดอกคันว่าจำเป็นน่ะ
น่า
ผมบ่เฮ็ดอีหลี
ร่องประท่านทำนี่ประท่านที่ทำไหนบูกูว่านั่น
เอา ออกความเห็นมึงเป็นจังได
เฮาทำงานร่ำรวยแล้วเฮาอย่าเอาถอผ้าป่าบ่สมหน้าสมตาเฮา เอาผาในเมืองนี่แหละไป
เอาไง คำว่าผ่าป้านี่ก็ซื้อผ่าในเมืองเนี่ยละเอาไปทอดบ้านเฮา
อันทอดซะน้ำมันหมูหรือน้ำมันกุกบ่เนี่ย
โอ้
โอ้ย
บักปึกกะลืนเนยลากจะเดวบ่ขึ้นกับซ้ำพอซ้ำพอกิจการหยังมันก็ล่มเหลวหมดคันไข่มดแดงก็ใหญ่กว่าหมู่กุดจีก็ใหญ่กว่าหมู่
จำพ่อจำพ่อ